ครับสวัสดียามบ่ายนะครับ 4:47 นาทีนะครับวันอาทิตย์ กับช่อง Bao Rin นะครับถนนเพชรบุรีนะครับ แถวประตูน้ำนะ โอ้ไม่ได้มาทางนี้หลายวันนะครับน่าจะเป็น 2-3 อาทิตย์นะ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ได้นะครับ เขากั้นแนวก่อสร้างนะครับ ถนนเบี่ยงไปเบี่ยงมานี่โอ้โหนี่ขนาดวันอาทิตย์นะ รถติด ถ้าเป็นวันปกติธรรมดานี่ ไม่จำเป็นนี่ต้องหลีกเลี่ยงกันเลยนะครับไม่ต้องมากันเลย ถนนเพชรบุรีนี่ปากซอย 19 นะครับ ข้างหน้าเป็นแยกประตูน้ำนี่ทำมา กันหมดเลยสะพานข้ามแยกราชเทวีเขาก็ รื้อนะครับรื้อแบบทุบทิ้งเลย อันนี้เป็นสะพานข้ามแยก ประตูน้ำนะครับนี่สะพานนี้ไม่รู้จะ รื้อทิ้งหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่ามาทางนี้ด้วยหรือเปล่านะ รถไฟฟ้าสายสีส้มนะ ก็ขับแก๊ปนะครับวันอาทิตย์นะครับก็ 4 โมงเกือบ 5 โมงนะครับ ได้งานจากแถว ถนนชักพระนะครับตลิ่งชัน มาส่งที่เอกมัยนะครับสุขุมวิท 63 ถ้าเป็นวันธรรมดานี่ ก็คงจะปฏิเสธไปนะครับ เพราะว่า ทั้งไกลนะ ทั้งไกลทั้งรถติดนะแต่ผมไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะ เขาไม่ได้บอกให้ขึ้นทางด่วนนะครับ ถ้าเขาต้องการเร็วเขาก็จะให้เราขึ้นทางด่วนแล้วก็จ่ายค่าทางด่วนให้เรานะ ก็เหลืออีกประมาณ10 กว่านาทีนะครับก็จะถึงแล้ว8 กิโลเมตร ตอนนี้ก็อยู่เพชรบุรีนะ ถ้าขึ้นทางด่วนแล้วก็ไปลงนู่นเลย พระราม 9ไปเอกมัยเลย แต่ทีนี้ไม่ได้ขึ้นนะครับ หรือว่าเราจะขึ้นทางด่วนข้างหน้านี่ก็ได้นะไปลง สุขุมวิทไปลงไอ อาจนรงค์นะครับ กล้วยน้ำไทย ก็ไปอีกแป๊บเดียวก็ถึงนะแต่ วันนี้วันอาทิตย์รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็วิ่งข้างล่างดีกว่า ขับแก๊ปเนี่ย เราก็ต้องพกเงินสดมาด้วยนะครับ เผื่อมัน จะต้องได้จำเป็นต้องได้ขึ้นทางด่วนนะครับ เราก็ต้องจ่ายเองก่อนถ้าลูกค้าเขา ต้องการให้เราขึ้นนะเราก็ต้องจ่ายก่อนนะ พกเงินสดนี่อย่างน้อยต้อง150 บาทขึ้นไปนะครับ ส่วนมากผมจะพกมาวันละ100นะเงินสด ก็ดูกันต่อนะครับถนนเพชรบุรีนะครับเพชรบุรีตัดใหม่ ตรงไปนะครับ ตรงไปก็คลองตันพัฒนาการนะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นแยกมิตรสัมพันธ์นะครับเลี้ยวขวานี่เข้าซอยนานานะ เลี้ยวซ้ายนี่ไป นิคมมักกะสันนะครับ <coughs> ที่เคยได้ยินว่า เขาไปจับปลาหมอคางดำกันนะ <coughs> แยกมิตรสัมพันธ์นะครับ ก็ตรงไปนะครับ ไปเข้าเอกมัยนู่นเลย รถมันก็วิ่งได้เรื่อยๆนะถนนเพชรบุรีขาออกนะครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นแยก อโศกนะครับ แยกเพชรบุรีอโศกถนนอโศกดินแดงนะ ก็ไม่รีบเท่าไหร่ครับวันนี้ก็ขับเรื่อยๆนะไม่ได้เหนื่อยมากนะครับขับแก๊ป แต่นั่งนานๆก็ปวดขาอยู่ <coughs> อันนี้เป็นสะพานข้ามแยกนะครับ อโศกเพชรบุรีนะครับ หรือว่าแยกอโศกดินแดงนะครับ เลี้ยวขวานี่เข้าถนนอโศกนะไปสุขุมวิทได้เหมือนกัน แต่ว่ารถมันเยอะนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปพระราม 9นะรัชดาภิเษก ก็ตรงไปนะครับเข้าเอกมัยเลยข้างหน้านู้นแหละไปเรื่อยๆ อีก2 กิโลเมตรนะ ยังไม่ถึง5 โมงนะครับใกล้จะถึง5 โมงแล้วนะแต่ก็ ยังมีเวลารับงานได้อีกนะครับ งานหนึ่งหรือว่า2 งานอย่างนี้นะ ถ้างานที่มันวิ่งไม่ไกลก็ จะได้3 เที่ยวนะ ก็พอนะครับ ถนนเพชรบุรีขาออกนะครับบรรยากาศยามบ่าย ที่ขับได้ดีแบบนี้ก็เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นี่คนเดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยออกนอกบ้านกันเท่าไหร่ safe นะครับ save กระเป๋าตังค์ อยากจะกินอะไรอยากจะสั่งอะไรนะครับสั่งผ่านแก๊ปได้เลยนะผ่านแอปได้เลยนะ บางคนอยากกินเค้กก็สั่งเค้กนะครับเรียกแก๊ป อยากจะกินอะไรนะครับแค่ใช้นิ้วกับใช้โทรศัพท์มือถือกดสั่งได้เลยนะ ไม่ต้องออกมาเจอรถติดไม่ต้องเปลืองน้ำมันนะครับ วิ่งสบายเลยนะครับเฉพาะวันอาทิตย์นะ ถ้าเป็นวันธรรมดานี่ ไม่ขยับเลยนะเส้นนี้นะ เคยมาแล้วนะครับเคยเจอติดหนักๆมาแล้ว ทั้งสองฝั่งนะครับก็วิ่งกันได้ดี นี่ครับรถเมล์แดง <laughs> รถเมล์รุ่นนี้นี่โอ้โหไม่รู้ว่ากี่ปีนะครับนี่ ก็ยังวิ่งกันอยู่นะ
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรเลี้ยวขวาตรงไปเรื่อยๆจากนั้นเลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจรที่2
ราคาประหยัดนะครับ ราคาน่าจะประมาณสักไม่เกิน10 บาท
ตรงไปเรื่อยๆอีก500 เมตรจากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยสุขุมวิท 63อีก300 เมตรให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจร
เลี้ยวขวาไฟแดงหน้านะครับเข้าเอกมัย
อีก100 เมตรให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจร
สำหรับตรงไปก็จะเป็นแยกคลองตันนะครับ พัฒนาการนะ เลี้ยวขวาก็จะเข้าไปทางเอกมัยสุขุมวิท บรรยากาศการจราจรนะครับถนนหนทางในกรุงเทพนะครับการจราจรในกรุงเทพ ของวันอาทิตย์นะครับถ้าเป็นวันธรรมดานี่รถเยอะนะครับ วันเสาร์ก็เยอะนะ วันอาทิตย์นี่ก็จะ น้อยหน่อยนะ
ตรงไปเรื่อยๆอีก2 กิโลเมตร
มาทางนี้ก็เป็นถนนเอกมัยนะครับ แดดส่องแล้วนะ ก็เอกมัยซอย2นะครับ จุดหมายปลายทาง ภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ภาพมันย้อนแสง คลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ